เรื่องไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ ว่าชนวนเหตุของการประท้วงใหญ่จนบ้านเมืองแทบลุกเป็นไฟในอินโดนีเซียเนี่ยต้นตอของมันมาจากที่สสเขาเปิดฟลอร์เต้นรำกันในสภา สวัสดีครับชาวไทยมิธนี่แอ๊ด ไทยมิธเองครับ วันนี้แอดจะพาทุกท่านไปดูเรื่องจริงที่มันยิ่งกว่าละครเรื่องนี้กันครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับชาวไทยมิธในขณะที่พี่น้องประชาชนของเขากำลังหลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน ดิ้นรนกันแทบตายกับค่าครองชีพที่แพงเหมือนจรวด คนตกงานกันเป็นเบื่อ ความเหลื่อมล้ำนี่ไม่ต้องพูดถึง มันขางจนแทบจะฉีกออกจากกันอยู่แล้ว แต่ภาพที่ออกมาเย้ยฟ้าท้าดินก็คือบรรดาสสผู้ทรงเกียรติของเขากำลังออกสเต็ปแดนกันอย่างเมามันในห้องแอร์เย็นฉ่ำมันเป็นภาพที่บาดตาบาดใจซะจนไม่ต้องมีแคปชั่นอะไร มาประกอบเลยแม้แต่คำเดียว คือในจังหวะที่ท่านท่านกำลังโยกย้ายส่ายสะโพกกันอยู่นั้นเนี่ยประชาชนของเขาต้องเจอกับการหั่นงบแบบไม่เหลือเยื่อใยทั้งงบการศึกษาที่เคยเป็นความหวังให้ลูกหลานได้ลืมตาอ้าปาก งบอาหารกลางวันเด็กตาดำๆที่อาจเป็นมื้อที่ดีที่สุดของวันสำหรับบางคน งบสาธารณสุขที่เป็นหลักประกันสุดท้ายของชีวิตคนจนโดนตัดเรียบ แต่ตัดภาพมาที่ฝั่งสสสิครับ อนุมัติเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักให้ตัวเองแบบจุกๆ มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่ประชาชนได้กันทั้งเดือนเกือบสิบเท่า โอ้โห ความรู้สึกมันเหมือนโดนไม้หน้าสามฟาดกลางแสกหน้า มันเจ็บจี๊ดจนจุกอกความแค้นที่มันสุมอยู่ในใจมานาน มันก็เลยกลายเป็นดินระเบิดชั้นดี รอแค่สะเก็ดไฟมาจุดเท่านั้นล่ะครับ แล้วสะเก็ดไฟที่ว่ามันก็มาจริง ๆ ครับ เมื่อฟางเส้นสุดท้ายมันขาดผึงลง พร้อมกับชีวิตของน้องอัฟฟานคูเนียวมันไรเดอร์หนุ่มวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ต้องมาจบชีวิตอย่างน่าสลดใต้ล้อรถหุ้มเกราะของตำรวจ เพียงเพราะเขาออกมาสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ความตายของน้องคนนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟทำให้ความโกรธแค้นมาระเบิดออกมาเผาไหม้ไปทั่วทั้งแผ่นดิน จากสเต็ปแดนสวยๆในวันนั้น มันได้กลายมาเป็นเปลวเพลิงที่ลุกท่วมท้องถนนในวันนี้ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่อินโดนีเซียต้องจ่าย เพียงเพราะความทองไม่รู้ร้อนของชนชั้นนำไม่กี่คน เอาละทีนี้แอดขออนุญาตแพนกล้องกลับมาที่บ้านเรา ประเทศไทยที่รักยิ่งของพวกเรากันบ้างครับ ในวันที่เราได้นายกคนใหม่ป้ายแดง จะมาอยู่แค่ สี่ เดือน หรือจะลากยาวไปกว่านั้นก็ตามแต่ แอดว่าบทเรียนร้อนๆจากอินโดนีเซียเนี่ยมันคือกระดิ่งเตือนไฟชั้นดีที่ดังลั่นไปถึงทำเนียบรัฐบาลเลยเนี่ยว่าไอ้ความรู้สึกว่ากูไม่แคร์ปากท้องประชาชน ความเหลื่อมล้ำที่มันเห็นกันโทนโท่และการใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายบนกองทุกข์ของคนอื่นเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่พร้อมจะเผาทำลายบัลลังก์ของใครก็ได้ทุกเมื่อ ยิ่งในวันที่เศรษฐกิจบ้านเรายังอาการโคม่าประชาชนหนี้ท่วมหัวจนแทบจะจมน้ำกันอยู่แล้ว แถมยังมีภัยจ้องจะฮุบแผ่นดินจากเพื่อนบ้านที่ไม่เคยไว้ใจได้ รอซ้ำเติมอีกแอดก็เลยอยากจะถามชาวไทยมิธตรงๆเลยว่าถ้าวันหนึ่งสสบ้านเราเกิดคึกคะนองลุกขึ้นมาเปิดฟลอร์เต้นลืมโลกกันกลางสภา ในขณะที่พวกเรากำลังลำบากเลือดตาแทบกระเด็นแบบนี้ ชาวไทยมิธจะทำยังไงกันครับ